วันดีคืนดีไม่เคยจะหมด คุณป้าตอบมาอย่างดีวันนี้ sorry นมครกมันหมด ชิชาอยากกินนมครกขอแบบสดๆถ้ามันยังมีไส้กรอกไส้ครีมไส้อั่วรวมไปถึงไส้ถั่วมาได้ก็ดีกลับมาถึงบ้านยื่นให้แต่ว่าคุณพี่ชายตอบมาทันทีนมครกมันไม่ตรงปกนี่มันโกหกไม่ใช่เหรอ อยากกินนมครกจังแต่ตังค์ไม่มีส่งใส่ชะอมอยากกินมันมาตั้งนานนมครกโบราณหัวกินจะหมดเก็บตังค์มาได้ทุกทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมด คุณป้าตอบมาอย่างดีวันนี้ sorry นมครกมันหมด ชิชาอยากกินนมครกขอแบบสดๆถ้ามันยังมีไส้กรอกไส้ครีมไส้อั่วรวมไปถึงไส้ถั่วมาได้ก็ดีกลับมาถึงบ้านยื่นให้แต่ว่าคุณพี่ชายตอบมาทันทีนมครกมันไม่ตรงปกนี่มันโกหกไม่ใช่เหรอ
ชุดนี้มั่นใจมากครับ จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับจะได้เป็นชุดสุดท้ายแล้วชุดนี้จากโรงเรียนคำไฮผักแว่นครับ จากโรงเรียนบ้านคำไฮผักแว่นนะ สวดสวดจากบาทเนี้ย
จบลงไปแล้วนะครับจาก
เล็กหน่อยเห็นไหม แล้วเขาหัวกันกับเพลงนี้เนาะ ได้ เขาเอินเพลงอย่างกันหนอ อ้าวโอเคหมดรอบ ที่ตะลีที่ทิศ เป็นผู้ใดสอนจังสี่ไหม
พอมันเลยละ
คือว่าจากว่า มอบให้เลยครับมอบให้เสียนิ้งทวีสิทธิ์ จกรางวัลนี้ขึ้นมาเลยครับจกได้แล้วแต่นานแล้วนะครับ สีเหลือง
น่าจะเป็นเวทีสุดท้ายนะครับ
สีเหลืองคุณน้อง ธัญเทพ
เวทีสุดท้ายครับ
ธัญเทพเบอร์นะครับธัญเทพ
มีสูตรค่ะ
อ๋อยุคปอไหนล่ะ
ป.4
โอ้ป.4นะครับได้เกรดอะไรอยู่เรียนได้เกรดอะไร
อยู่
เกียรเดอร์
เกรดห้าเกรดห้าที่
ข้าวเธอ
โอ้ นึกว่าเกรดนะเอามอบเลยลูกเก่ง เก่งนะครับโรงเรียนมีสุขจากผอ.น้อย
ตรงนั้นมันคงดี